นี่เริ่มตรงไหนตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหม
ตั้งแต่แรกเลย
เดี๋ยวให้พี่พศบอกอ่ะ
อ่าฮะ
สมมติถ่าย action ยิง ยิง
ไอ้จ๊าด
โอ้ยอะไรเนี่ย เป็นถึงเอาสาวหน้าตามาแล้วสุดเล่นได้ป่ะเนี่ย
ได้ครับ
แล้วทำไมไม่แข็งขันเลยมันต้องอย่างงี้ ไอ้แจ๊ด ได้เปล่าไอ้แจ๊ด ต้องทำเสียงด้วย
อ๋อ ทำเสีย
ได้เปล่า
งน่ากลัวเหมือนเขาอ่ะ
ทำไม โอ๊ยตายแล้วอะไรเนี่ย
เออ ทำไม่เหมือนเขาเลย
action
ไอ้จ๊าด
มันชื่อไอ้แจ๊ดไม่ใช่
ตายเจ็บ เดี๋ยวย้อน
มันชื่อไอ้แจ๊ด
ไอ้จ๊าด
ไม่ทำไมไม่เอากระสุนที่มันมีเสียงให้มันใส่เลยพี่เพราะว่ามัน มันจะเหมือนเหรอวะ
เข้ากับหน้าเขา
เออ
เล่นได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ
มันเสียงเขาไม่ได้ไงจุดหน้าตาเขาต้องเสียงจริง ศูนย์ต้องมา
โอ้
ออกต้องแบบ
ไหวไหวไหมเออพิ้วพิ้วหน่อยดิ
ไหนทำสิ
เริ่มไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
หลังใครเนี่ย
เอ้า พจน์อานนท์ไง
ฮะ
พจน์อานนท์ไง
โค้ชไหนพี่
เอาพจน์อานนท์
ก็เมื่อกี้ไงที่เขาเข้า
คนกำกับมึงเมื่อกี้ไง
ฮะ เมื่อกี้เนี่ยนะพจน์อานนท์
อ้าว ไม่รู้จักเหรอ
โอ้โห ไม่เคยได้ยินเลย
อ้าวนี่เขาทำพระเอก
แล้วให้ผมมาเล่นบทอะไรเนี่ย
มือปืนไง
ผมดูแล้วไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรจ๊ะ
ชุดกูอยู่ไหนวะเฮ้ย กูจะกลับบ้านแล้วเนี่ยมึงเอาชุดมาให้กูที
แม่งตลอดเลยทุกครั้งเลยเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย แม่งชวนมาแต่ละงานแม่งเป็นงานแบบเนี้ยแล้วมึงดูสภาพกูสิให้มาอยู่ในวัดอย่างเงี้ยถอดเสื้อถอดแสง3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ย มึงไม่คิดเลยว่าตำรวจเขาจะคิดว่ากูเสพหนักไปหรือเปล่า ไอ้เหี้ยคดีเก่าครึ่งจีกูยังประกันออกมาอยู่เนี่ย ดีนะไอ้โป้ช่วยออกมา แต่ถ้าโดนออกไปรอบนี้มึงประกันกูด้วยนะแจ๊สบอกไว้ก่อนเลย
ไม่จบไงมึงไม่จบไงฮะ
อะไรกัน
มึงไม่จบไงไอสัตว์กัดกูอยู่ได้ แม่งถ่ายจังที่ยุงเยอะๆเนี่ย อีกหน่อยต้องหามกูไปแดกมั้งยุง
มากี่โมงเนี่ย
ประสาทกูเสีย มาตั้งแต่เที่ยงแล้วพี่ แล้วได้ถ่ายดูดิได้ถ่าย3 ทุ่มครึ่งเป็นใครใครก็ขึ้น
โอ้ยมึง กูมา6 โมงกูถ่ายตอนบ่าย 3นี่เอง
เขาไปบ่นแล้วคันไม่มีใครบ่นเลยนะ
เออไม่มีใครบ่นหรอกพจน์อานนท์
ผมเนี่ยจะบ่นคนแรกผมจะบอกให้
นี่พจน์อานนท์นี่สร้าง
ไม่ดูสภาพผมไม่รู้หรอกว่าจะเป็นใครพี่ผมไม่สนใจด้วย
เขาสร้างมา ตอนรุ่นไหนนะมึงรู้เรื่องมา
เอาเหอะ
ตั้งแต่กรุงศรีวิไล
ให้รุ่นแรกเลยด้วยพี่
กูทนไม่ไหวแล้วเนี่ยฮะกูทนไม่ไหวแล้วชุดกูเมื่อไหร่ได้เนี่ย
ไอ้นี่มึงเฮ้ยใครหาชุดให้มันหน่อยสิกูรำคาญ
พี่ถ้าไม่ไหวก็
มึงตกลงไหวไหมเนี่ยมึงเล่นได้ไหมเนี่ย
บอกเขาเลยบอกเขาเลยด่าเขาเลย
ผิดไว้เหี้ย
เอาไงเอาไงจะเล่นไหมเก่ง
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย
มานั่งนี่ กระโดดขึ้นมานั่งนั่ง
ตรงนี้พี่
เออ
โอ้
นั่งเออทำตัวดีๆพุงไงขมแมวหน่อยพุงพุง
ไม่เป็นหมาเลยเมื่อกี้พังงะ
ทำแล้วครับ
เออ สามยิงยิง
อืม
ปิ้วปิ้วปิ้วด้วย
โอ้โห
สัตว์ใหญ่เล่นอย่างนี้
เมื่อกี้ยังพังงาดอยู่เลยไอ้เหี้ย
มันไม่ได้มันไม่ได้ ต้องเข้มแข็งกว่านี้ กินเหล้ามาป่ะเนี่ย
ไม่ได้กินครับ
โอ้เหม็น
ตั้งแต่เมื่อคืน
เอาไปพิ้วพิ้วซิ
เราตกค้าง
พิ้ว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  พอ action พิ้วพิ้วเลยนะนั่งดีๆก่อนเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์มามันต้องเขย่าอ่ะเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์มา จับได้เสร็จมอเตอร์ไซค์มันแรง action ยิง ปิ้วปิ้ว แจ๊สหลับแจ๊ส
เรียกด้วยสิ
เออ
เดี๋ยวนะไอ้เดี๋ยว ไอ้ใครมีเบอร์เนวดาวะวะ ดูทางเก่งลายพรางจะไม่ไหวแล้วแหละ
ทำไม
พี่
เอาเดวดามาเล่นดีไหม
จริงๆผมว่า ตอนนี้ทำได้อย่างเดียวเลย ขายครีมอย่างเดียวข้างหลังผมว่าโอเคกว่าเยอะ
ไม่หมอ
ฮะ
แล้วจับสิจับสิเดี๋ยวหล่นมอเตอร์ไซค์
โอ้
action action ไอ้จาน ปิ้วปิ้ว ได้เล่นอย่างนี้นะ ผ่านผ่านนะใส่เสื้อ กลับบ้านเอาเนวดามาด้วย หายเนวดาว กลับบ้านก่อนนะ
โทรหาใครนะ
เดี๋ยว เนวดาว
อ๋อติดอยู่สอนอเนี่ยมาไม่ได้ เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน
นี่เริ่มตรงไหนตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหม
ตั้งแต่แรกเลย
เดี๋ยวให้พี่พศบอกอ่ะ
อ่าฮะ
สมมติถ่าย action ยิง ยิง ไอ้จ๊าด โอ้ยอะไรเนี่ย เป็นถึงเอาสาวหน้าตามาแล้วทุนเล่นได้ป่ะเนี่ย
ได้ครับ
แล้วทำไมไม่แข่งขันเลยมันต้องอย่างงี้ ไอ้จ๊าด ได้เปล่าไอ้จ๊าด ต้องทำเสียงด้วย
อ๋อ ทำเสียงน่ากลัวเหมือนเขาอ่ะ
ได้เปล่า ทำไม โอ๊ยตายแล้วอะไรเนี่ย
เออ ทำไม่เหมือนเขาเลย
action ไอ้จ๊าด
มันชื่อไอ้แจ๊ดแม่
ตายเจ็บ เดี๋ยวย้อน
มันชื่อไอ้แจ๊ด ไอ้แจ๊ด
ไม่ทำไมไม่เอากระสุนที่มันมีเสียงให้มันใส่เลยพี่เพราะว่ามัน มันจะเหมือนเหรอวะ
เข้ากับหน้าเขา
เออ
เล่นได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ
มันเสียงเขาไม่ได้ไงจุดหน้ากลางเขาต้องเสียงจริง ศูนย์ต้องมา
โอ้
ออกต้องแบบ
ไหว
อย่างนี้ด้วย
ไหมเออพิ้วพิ้วหน่อยดิ
ไหนทำสิ
พิ้วพิ้ว
เริ่มไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
หลังใครเนี่ย
เอ้า พจน์อานนท์ไง
ฮะ
พจน์อานนท์ไง
โค้ชไหนพี่
เอาพจน์อานนท์
ก็เมื่อกี้ไงที่เขาเข้า
คนกำกับมึงเมื่อกี้ไง
ฮะ เมื่อกี้เนี่ยนะพจน์อานนท์
อ้าว ไม่รู้จักเหรอ
โอ้โห ไม่เคยได้ยินเลย
อ้าวนี่เขาทำพระเอก
แล้วให้ผมมาเล่นบทอะไรเนี่ย
มือปืนไง
ผมดูแล้วไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรแจ๊ส
ชุดกูอยู่ไหนวะเฮ้ย กูจะกลับบ้านแล้วเนี่ยมึงเอาชุดมาให้กูที
แม่งตลอดเลยทุกครั้งเลยเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย แม่งชวนมาแต่ละงานแม่งเป็นงานแบบเนี้ยแล้วมึงดูสภาพกูสิให้มาอยู่ในวัดอย่างเงี้ยถอดเสื้อถอดแสง3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ย มึงไม่คิดเลยว่าตำรวจเขาจะคิดว่ากูเสพหนักไปหรือเปล่า ไอ้เหี้ยคดีเก่าครึ่งจีกูยังประกันออกมาอยู่เนี่ย ดีนะไอ้โป้ช่วยออกมา แต่ถ้าโดนออกไปรอบนี้มึงประกันกูด้วยนะแจ๊สบอกไว้ก่อนเลย
ไม่จบไงมึงไม่จบไงฮะ
อะไรกัน
มึงไม่จบไงไอสัตว์กัดกูอยู่ได้ แม่งถ่ายจังที่ยุงเยอะๆเนี่ย อีกหน่อยต้องหามกูไปแดกมั้งยุง
มากี่โมงเนี่ย
กูประสาทกูเสีย มาตั้งแต่เที่ยงแล้วพี่ แล้วได้ถ่ายดูดิได้ถ่าย3 ทุ่มครึ่งเป็นใครใครก็ขึ้น
โอ้ยมึง กูมา6 โมงกูถ่ายตอนบ่าย 3นี่เอง
เขาไปบ่นแล้วคันไม่มีใครบ่นเลยนะ
เออมีไงบ่นหรอกพจน์อานนท์
ผมเนี่ยจะบ่นคนแรกผมจะบอกให้
นี่พจน์อานนท์นี่สร้าง
ไม่ดูสภาพผมไม่รู้หรอกว่าจะเป็นใครพี่ผมไม่สนใจด้วย
เขาสร้างมา ตอนรุ่นไหนนะมึงรู้เรื่องมา
เอาเหอะ
ตั้งแต่กรุงศรีวิไล
ให้รุ่นแรกเลยด้วยพี่
กูทนไม่ไหวแล้วเนี่ยฮะกูทนไม่ไหวแล้วชุดกูเมื่อไหร่ได้เนี่ย
ไอ้นี่มึงเฮ้ยใครหาชุดให้มันหน่อยสิกูรำคาญ
พี่ถ้าไม่ไหวก็
มึงตกลงไหวไหมเนี่ยมึงเล่นได้ไหมเนี่ย
บอกเขาเลยบอกเขาเลยด่าเขาเลย
ผิดไว้เหี้ย
เอาไงเอาไงจะเล่นไหมเก่ง
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย
มานั่งนี่ กระโดดขึ้นมานั่งนั่ง
ตรงนี้พี่
เออ
โอ้
นั่งเออทำตัวดีๆพุงไงขแมวหน่อยพุงพุง
ไม่เป็นหมาเลยเงียบมาก
ต้นแมวแล้วครับ
เออ สามยิงยิง
อืม
ปิ้วปิ้วปิ้วด้วย ปิ้วปิ้ว
โอ้โห
อย่าเล่นอย่างนี้
เมื่อกี้ยังพังงาดอยู่เลยไอ้เหี้ย
มันไม่ได้มันไม่ได้ ต้องเข้มแข็งกว่านี้ กินเหล้ามาป่ะเนี่ย
ไม่ได้กินครับ
โอ้เหม็น
ตั้งแต่เมื่อคืน
เอาไปพิ้วพิ้วซิ
เราตกค้าง
พิ้ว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  พอ action ปิ้วปิ้วเลยนะนั่งดีๆก่อนเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์มามันต้องเขย่าอ่ะเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์มา จับได้ๆเสพมอเตอร์ไซค์มาเลย action ยิง แจ๊ดหลับแจ๊ด
เรียกด้วยสิ
เออ
เดี๋ยวนะไอ้เดี๋ยว ไอ้ใครมีเบอร์เนวดาวปะวะ ดูทางเก่งลายพรางจะไม่ไหวแล้วแหละ
ทำไม
พี่
เอาเดวดามาเล่นดีไหม
จริงๆผมว่า ตอนนี้ทำได้อย่างเดียวเลย ขายครีมอย่างเดียวข้างหลังผมว่าโอเคกว่าเยอะ
ไม่หมอ
ฮะ
แล้วจับสิจับสิเดี๋ยวหล่นมอเตอร์ไซค์
โอ้
action action ไอ้จาน ปิ้วปิ้ว ได้เล่นอย่างนี้นะ ผ่านผ่านนะไปเถอะ เอาเนวดามาเถอะ หายเนวดา ไปบ้านก่อนนะ
โทรหาใครนะ
เนวดาว
อ๋อติดอยู่สอนอเนี่ยมาไม่ได้ เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน